รายงานการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง นายธนาพลภูมิลา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพก วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพก ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลดอกล้ำ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขตสอง เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครู สี่ คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน นักการภารโรง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นายธนาพล ภูมิลา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะของบุคลากร ตามมาตรฐานวิชาชีพ จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวปฏิรูปการศึกษา โดยใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย จัดสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่นสวยงาม ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม และจริยธรรม มีระเบียบวินัย ชุมชนร่วมใจ ปลอดภัยจากสิ่งเสพติด ผลสัมฤทธิ์เป็นเลิศ อัตลักษณ์ของโรงเรียน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ใส่ใจการเรียนรู้ พอใจความเป็นอยู่ที่เหมาะสม นิยมปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ รู้จักประหยัดและออม ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำของวิชาการ มีการดำเนินการตามแผนหลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการประกาศมาตรฐานทางการศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน มีการแต่งตั้งกรรมการพัฒนาระบบคุณภาพภายในสถานศึกษา นิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม การใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศ ติดตาม และการประเมินผล มีการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบ กิจกรรมการเรียนรู้ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ริเริ่ม พัฒนาส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ กำกับติดตามการสอบ อาร์ ที Reading Test ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และการสอบ โอ เน็ต ของชั้นประถมศึกษาปีที่หก การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เริ่มมีสถานการณ์ดีขึ้น ทางโรงเรียนก็ได้เปิดเรียนแบบออนไซต์ แบบมาโรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้ดำเนินการตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้ม อย่างเคร่งครัด โดยมีการทำเอกสาร หลักเกณฑ์ การพิจารณาสำหรับการใช้อาคาร และสถานที่ของโรงเรียนอย่างถูกต้องและปลอดภัย การจัดการเรียนการสอนแบบ on hand เมื่อมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จนทำให้ตำบลดอกล้ำเป็นพื้นที่ควบคุมสีแดง ทางโรงเรียนได้เลือกจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand โดยครูผู้สอนเดินทางไปแจกเอกสาร ใบงานให้กับนักเรียนที่บ้าน หรือให้นักเรียนมารับตามจุดต่างๆ โดยผู้สอนจะมีการติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมาย การบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร และมอบหมายงาน มีการจัดอบรม โครงการส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย มีการพัฒนาทักษะทางสมอง และทักษะทางสังคมที่เหมาะสม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอปทุมรัฐ จัดฝึกอบรมนักเรียนหลักสูตร ส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่สำหรับนักเรียน กิจกรรมเกษตรเพื่ออาหาร โดยได้รับเกียรติจากนายวิวัฒน์เตชะจินดาวงศ์ นายอำเภอปทุมรัฐ เป็นประธานพิธีเปิด ณ โรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพก เป็นกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพกและให้คำแนะนำในด้านการทำงานต่างๆ ในโรงเรียนเป็นอย่างดี โรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพกได้เชิญผู้ปกครองของนักเรียนที่ได้รับเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐาน นักเรียนยากจน ทุนเสมอภาคทางการศึกษา โดยมีนายธนาพลภูมิลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพก คุณครูที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยผู้ปกครองของนักเรียนที่ได้รับทุนมาร่วมประชุมรับฟังทางผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูได้ชี้แจงทำความเข้าใจเรื่องทุนดังกล่าวและได้มอบเงินให้แก่ผู้ปกครองที่มาร่วมการประชุม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพกเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มสำหรับเด็กณหอประชุมอำเภอปทุมรัฐ โรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพกได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดออนไซต์โดยคณะคุณครูได้ร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียนและห้องเรียนให้สะอาดและพร้อมอยู่เสมอ ได้จัดทำป้ายประกาศมาตรการและขอความร่วมมือผู้ปกครองมีจุดวัดไข้อ่างล้างมือและเจลล้างมือ ในการเว้นระยะห่างตามจุดต่างๆเพียงพอสำหรับนักเรียน และมีบันทึกการสำรวจอาการของนักเรียนในทุกๆเช้า คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่ออำเภอปทุมรัฐตรวจประเมินความพร้อมของโรงเรียนก่อนเปิดเรียนออนไซต์ ด้านที่สามด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การปฏิบัติงานเป็นไปตามแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและมีการนำแผนการปฏิบัติงานสู่การปฏิบัติจริงโดยการมีส่วนร่วมกับครูผู้ปกครองชุมชนสังคม ด้านที่สี่ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย โดยโรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพกได้เป็นโรงเรียนเครือข่ายศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านม่วง มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โดยการจัดทำผ้าป่าการศึกษา เพื่อระดมทุนจ้างครูอัตราจ้างในคอนเซปต์ การจัดครูครบชั้นสานฝันนักเรียน เพื่อให้โอกาสทางการศึกษา และคงประสิทธิภาพการจัดการศึกษาและอนาคตของนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพกได้มีส่วนร่วมกับชุมชนในงานต่างๆ เพื่อความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกับประสานทรัพยากรในชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพกได้รับการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินผ้าป่า แจกขนม และแจกอาหารให้กับเด็กๆ ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีความสามารถทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในงานวันคริสต์มาส เข้าร่วมงานการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนบ้านโพนงาม เข้ารับตราพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขตสอง เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และมีคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง ได้ส่งเสริมให้คณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้า หาความรู้ พัฒนาทักษะวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ